อู้
ว้าว กูเริ่มรู้สึกว่าชุดนินจาแม่งอัปมงคลละ
วิพาเล
กูโดนดึงอีก
ค่อยๆไป จริงลงไปวิ่งข้างล่างก็ไวเหมือนกันนะ
แต่มันจะช้าตอนวิ่งขึ้นเนินอ่ะ
เออ ถ้าไปล่วงใกล้ๆตรงปากทางอ่ะไวอย่างไวเลยอะวิ่งปลุดขึ้น นะแต่กูขอขึ้นคาน อันนี้ ไอหมาป่าอย่ามายุ่งกับกู
เจอแฮกว่ะ
จริงเหรอ
ใช่ไอตัว สีขาวอ่ะบินขึ้นไปเลยอ่ะ
เร็วมากยังบินอยู่ปะ
มันบินไปเลยอ่ะ
โอ้ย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 
พวกมึงไปกันเลยตอนนั้นอ่ะออกข้างละ
เลว มันไปอยู่ไหนแล้ววะอย่าบอกนะ
โอ้ยอย่าดึงกันสิลูก
โอ้ เดี๋ยวชนกูได้หรือไม่โอ้ ยากแล้ว
เขารอบดิเขารอบดิ
ไม่น่าทัน
ต้องทันสิเอ้ยอย่าดึงดิเวนเอ้ยเป็นลูกเหี้ยดึงดึงนั่นน่ะไอ้เหี้ย
กูไม่น่าทัน
ฟิวทันไหม
ไม่น่าทันไม่ทันไม่ทันอยู่ด้านหน้าเลย
ไม่ทัน
แปว ดึงอยู่นั่นขอจับหน่อยขอจับหน่อยขอจับหน่อย
ตัวไหนวะตัวสีขาวไหนจะดูมัน ตัวไหนหนูนา
เดี๋ยว 1977ตกรอบไปแล้ว
อ้าว ใช้โปรจะถูกตกรอบอะไรวะ
ดึงเก่งจังเลย แหมตัวเองตกรอบไม่เอาคนอื่นตกรอบด้วยงี้ เว้ย โอเคสลามข้าม
สลาม
ด้านเฮีย
ด่านนี้มันจะง่ายสำหรับเราแล้วอ่ะ
เฮ้ย ฝึกมาเยอะ
ตกมาเยอะ
น้ำแม่งขึ้นเร็วจริงกว่าสลามอ่ะ
ต้องใจเย็น
โหพ่อของมึงเลขอะไรนะ
เออเอา
<laughs> เลื่อนหาไม่เจอ
ฮะ 1082กูไม่ขึ้นฝั่งนั้นก็ได้เฮีย
เจอละ รอรอรอเออ รอรอเลยไปคนเดียว
มีคนไปก่อนแล้วมั้ง ให้กูกวนตีนไหมยืนดักรอตรงเนี้ย
โคตรเร็ว ไปเหอะไปเหอะไปเหอะรีบไป
ตาทุบทุบป้าก็อยากจะทุบหน้า
เดี๋ยวตอนมันมีคนเดินมาไม่ใช่แบบโดนชนแล้วร่วงเองชิบหาย
อันนี้ใจเย็นเลยทีละล็อกก็ได้กูไม่รีบ
เอออันเนี้ยที่ละล็อกฉันก็เล่นทีละล็อกอันนี้ใช่ไหม
ไอ้แต่ไอ้ตรงเนี้ยไม่ชอบมีปัญหาเนี่ยไอ้เฮงซวยเนี่ยชอบมาชนอ่ะ
ตั้งติตั้งติ
อย่ามายุ่งกับกู อย่าอยู่กับกุ้งอย่าอยู่กับกุ้ง
เออ
โอ้ยเฉียดตูดปะ
เออเออไปเลยโอ้ยไปเลยคนแรกคนแรก
อยากจะทุบป้า
ยืนรออะไร
สักหน่อยสักหนึ่ง
สักหนึ่งสักหน่อย
ไปละ <laughs> คนแรกเว้ย เหลือกี่คนเหลือ9เอา2 ทับ 9เอายังไงเอา พี่หนูนารอดไหมเนี่ย
ไม่รอดตั้งแต่
ไปตั้งแต่เมื่อกี้นี้แล้ว
ด่านแรก
เอาแล้วเหลือกูผมแสดงหมู่บ้าน เอ้ย ไอ้ชมพูมึงล่วงล่วง
โอ้ไอชมพู
ล่วงมึง
โอ้โหเหนียวจัด
หมดเวจิงบอกวิ เวจิงบอกเวจิงบอกวิรอดอะไรอ่ะ
เหนียวโคตรเหนียวโคตรเหนียว
วิเขียวไอ้เขียวเหลือ4คนเหลือ5คน ได้โอ้โหได้ achievement Big Treat มา
โหเหลืออยู่ห้าคนจริงจังวะเนี่ย
เออ
final แล้วแหละ
ไอ้เหี้ยแค่ด่าน2เองนะเว้ย
เออ หล่นโคตรเยอะ
เที่ยเหลือห้า
เอองงมากเลยอ่ะ
ด่าน 2เองนะเว้ย
คนมีปัญหากระดานสลามเยอะเมื่อกี้มันยังวิ่งกันตั้งเยอะอยู่เลย
โหจำหางเลยว่ะชิงเลยว่ะ
ไว้จับหางพ่อสู้
เอาว่ะ เอาว่ะตามหาหางที่เท่าไหร่วะหางที่ 9
ๆอยู่กับใครวะ กูเห็นแล้วอยู่กับ นี่แน่เลยนั่นไงนั่นไงไอตัวไทรเซราทอปอ่ะ
เอาว่ะรอบชิงว่ะ
แป๊บนึงนะ
ไหนวะ
มันวิ่งแล้ว อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
มันยืนนิ่งๆอ่ะไม่มีคนไปไล่มันอ่ะมาละลงมาละ โดดข้ามมา ไม่มีคนขึ้นไปไล่เหรอ
ไม่มี
เออหล่นลงมาดิหล่นลงมาดิโอ้แม่งยืนตรงกลาง ไล่เองก็ได้มา
มีคนมาแล้ว
มันไม่ค่อยมีคนไปไล่เลยมันน่าจะรอแบบวิสุดท้ายท้ายกันแน่ๆเลยเอาไปแล้วเหรอ
นั่นไงได้แล้วไอ้ชมพูไอ้ชมพูไอ้ชมพู
ชมพูชมพูมานี่ ไอ้เขียวไอ้เขียวดึงกูดึงแล้วเนี่ย
ไอ้เขียวไอ้เขียวหน้าพ่อ ไอ้ชมพูเออหนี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 
ดึงแล้วดึงแล้วโอ้ย40 กว่าวิ วู้ฮู้
ไปหนีหนีหนี
หนีหนีหนี
ไปเลยเออไปไปไป
30 วิ
37 35เฮ้ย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 
ไอ้ไทเซราทอป
เออไปเลยไปเลย
เฮ้ยวิ่งติดเลยเนี่ย
29 29 28ไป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 
อ้า
วิ่งเออ
เอ้ย
เอ้ยอ้าวไม่เว
ไปเร็ว ไปไป
จริงเบล
แล้วสิไปแล้วเฮ้ย
อ้าว มันมาไวยังวะ
เดี๋ยว นู่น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 
มาไวยังวะ มึงตะคุบแย่งเหรอ เอา
เอาคืนเอาคืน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 มันล้มมันล้มมันล้ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยดึงด้วยชมพูไอ้สัตว์
มันมาด้วยกันบ้านนั่นน่ะ
ไอ้ชมพูมันดึงอ่ะไอ้ชมพูมันดึงเมื่อกี้ โอ้ยไอ้ชมพูไอ้สัตว์เพื่อนมึงใช่ไหม
มันน่าจะมาด้วยกัน
ไอ้เหี้ยคือเมื่อกี้กำลังจะวิ่งถึงเลยแม่งโดนดึงกึ๊บ
เออ
อะไรอ่ะ โอ้จะได้อยู่แล้วแต่ไอ้เขียวมันมาไวอย่างวะเมื่อกี้ตอนที่อยู่ดีตอนที่มันตะคุบถึงอ่ะ
อืม ตายไปบานแรก
โอ้จบเลย
อ่ะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม โอ้ย ไม่เคยชนะด่านนี้เลย
นิดเดียวเอง
รอบชิงหางเนี่ย
ยากอ่ะชิงหางอ่ะมันหนึ่ง อันเดียวไง
เออ ด่านเฮงซวย สีซา
สีโซ อยู่ไหนกันวะ
ข้างหลังอ่ะ
พ่ออยู่ตรงหนูนายตรงกลาง
คนแม่งเยอะจัดเลย
โอ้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 โดน
อืม
โอ้เบียดกูกาอากาศ
โอ้โหไหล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 
วู้ฮ
ขอู้ไปขอไป
ขอกระโดดข้ามมันหน่อย
เฮียไอสับปะรดแม่งเดินเดินมาได้ดิ
เดินเลยเหลืองๆเลยฮะเดินบนขอบ
เออ
ใช่มันเดินบนขอบได้อ่ะ
เฮ้ยล้ม
เกือบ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 
มันกระโดดจังหวะมันกระโดดลงมาตอนสูงๆอะพี่
โอ้ยจะชนกูทำไมเดี๋ยวกางเกงจะหลุดตูด
อย่าโดดทับเราสิ นั่นไงนั่นไง
ต่อไปสีฟ้าด้วยคน
ตุ๊บป้า มากันยังมากันยังข้างหลังมากันยัง
กำลังเฮียเฮียโดนเทโดนเท
กำลังกำลัง
ตั้งฉากอะไรขนาดนั้น ขอกูไปได้ไหมล่ะ เออ
มาช่วยกันทวงก่อนก็ได้ใจเย็น
เฮ้ยไหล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  เออแม่งไม่ถ่วงเลยดูดิเนี่ยมันจะไปเดียวเลย
เออ นั่นไงล่ะมึงไม่ถ่วงกันเลยอะ ไม่ช่วยกันถ่วงเลยบักปอบเอ้ย ไปสีเหลืองก็ได้เวน
ขอบ
สมหน้าไปสีฟ้าแหละ
นี่ไงนี่ไงพอถ่วงก็ถ่วงจังเลย
โอ้โหสีม่วงตั้งฉากมากจะไปยังไง
มาได้อ่ะก็มาแล้วอ่ะ
ไปแล้ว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 
อย่าดึงมึงดึงเหรอมึงดึงเหรอดึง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 หับพ่องเหรอดึงหับพ่องเหรอฮะฮะมึงดึงหัวพ่องเหรอมึงจะเอาไหมล่ะมึงจะเอาไหมล่ะฮะมึงจะเอาคนไหมล่ะมึงจะเอาอย่าลุมดิอย่าลุมอย่าลุมเพื่อนมึงเหรอเพื่อนเหรอเพื่อนเหรอไอ้สัตว์เพื่อนเหรอเพื่อนเหรอมึงจะเอาเอาไหมล่ะ
โอ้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 
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะสัตว์เร็ว
นั่นไงว่าแล้วเชียว หนูนารีบไปไปหน่อย
เอาจะเอาปะจะเอาปะล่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 ะฮะไดโนเสาร์เหรอ
ไม่มีใครถ่วงให้เลยสีม่วงอ่ะสีม่วงอ่ะ
เล่นอะไรกันกูไปนะ
ตาย ดึงจังดึงจัง
หนูนาไหนเนี่ยเข้ายัง หนูนาคือตัวไหนเนี่ย
นี่กำลังจะเข้าเนี่ย
เออ
เข้าละใช่ไหม
เข้าแล้วใช่
ใช่
ไปอยากจะทุบป้าไปอยากจะโอ้ นกพิราบมึงมีเพื่อนใช่ไหมดึงจังเลยนะนกม่วงน่ะ
อีนกม่วงไม่มีแต่ตัวแสบ
แม่งดึ
เจอสลามปะล่ะ
ๆหลายทีด้วย
งเก่งดึงเก่ง ดูช่างดึง
เหลือเยอะไอ้เนี่ยทีมปะ
เหลือเยอะสลามไปคัดออกเยอะๆไป
สลามเลย ทีมก็ได้ สักอย่างหนึ่ง
สักหนึ่งสักหน่อย
หรือชิงเลย
บ้าไม่น่านะ ได้ไงทีม
อ๋อทีมเที่ยวแท็ก
จับหาง สีแดงมีหางด้วย
มีหางว่ะ
มีเหมือนกัน
มีหูมีตาหางยาว เอาไอเหลืองเอาของกูไปตอนไหนเนี่ยวิ่งมาตอนไหนเนี่ยไม่เห็น
มาจุ๊บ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  จุ๊บไอ้จุ๊บกลับนะ
เฮ้ยเราน้อยสุดนะนี่มีสองอันเอง
เออ
อยู่กับฉันอันหนึ่ง
ฉันไม่มีฉันโดนโมย
ไปเอาห่างกันมาสิ อ้าวกูโดนเลยโดนแซฟขอแซฟคืน เฮ้ยเราเหลือสองหางเองนะ ทีมเล่นอะไรกันเนี่ยฮัลโหล
ไม่ได้อ่ะไม่ได้คูขีกมากไอ้เขียวกูขอ
ทีม
มาแล้วเอามาแล้ว
อยู่ที่เราอันนึง
เฮ้ยเราเยอะแล้วเราเยอะเราสี่ละเอ้าไอ้เชี่ยมึงแซฟถึงได้ไงวะ เอาคืนมานะอีกเวน
คูขีก
เอ้าไอ้เหลืองไอ้เวนเอ้ย เอา
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เรามีสามขอโทษทำหายวะโดนแซฟ
โอ้ กระเด็นเลยเฮ้ยไอเหลืองอย่ามายุ่งกับกู
แล้วมึงจะไล่ตามกูทำไมสีเดียวกัน
กูจะแซฟไปเขียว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  เขียวเหรอเฮ้ยอย่าดึงดิเหลืองไอ้ควย เฮ้ยเรามีสามต่อ overtime ไหม เฮ้ยดึงไม่ถึงอะ
มา อีกสักอันดิ
รักษาตัวอยู่ตอนนี้
เฮ้ยอย่าดึงกัน
เฮ้ยโดนขโมยเอาคืนมาไอ้เขียวเอาคืนมา
จะดึงทำไมอะ ไม่ทันละตกรอบ
โอ
โอ้ไอ้เหี้ยโดนไอ้เหลืองดึง
้ ต่อหน้าต่อตากูเลย
ดึงทำไม ดึงทำไมดึงกูทำไมกูถามหน่อยไอ้เหลือง โอ้
ไปเริ่มใหม่
คนละสีนะมึงดึงทำไม โอ้ฟ้า โอ้ยเกลียดแคสว่ะ ตูเฮงสวย
เนี่ยเราจะพลาดไอ้ตรงประตูสุดท้ายเนี่ย บางทีกดกระโดดกดไม่ไปอ่ะ
สู้นะ
ดันหับป้อง
โอ้
คนแรกว่ะ
เก่งมากกำลังไป
อ้าวโดนแซงไปแล้ว
โอ้ยอย่าเหยียบกันเองสิลูก
วัดกันตรงนี้แหละ โดดเข้า
เดี๋ยวมานะ
อ่า
ไปดิ เขารอไปดิเฮ้ยอย่ามาบังดิ
มาแล้ว
ไอ้ไก่ฟ้าไอ้สัตว์เอ้ย
อะไร
ทันไหมพ่อ
ทันเมื่อกี้กำลังจะกระโดดเขาใจเลยไอ้ไก่ฟ้าแม่งบล็อกไอ้เด้งออก โคตรเหี้ย อยากได้นกฮูกอะ
อืมน่ารัก
นกฮูกเซเว่น รอกันบ้านหน่อยคร
รัอกันบ้านไหนจ้า
บ รอกันบ้านหน่อยครับ
แตงโม
แตงโมงุ่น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 งุ่นงุ่นแตงโมแตงโมงุ่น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 
แตงโมงุ่น
โม
แตงโม
แตงโมแตงโมแตงโม
มันผลักยังไงวะ
นั่นดิ
อยากเรียนรู้การผลัก นะกูลืมจำเลยมัวแต่ดูผลักยังไงวะ
เอาละลืมเลย แตงโมส้มเชอแตงโม แตงโม
อาจจะเชอรี่มั้งเดา
แตงโมเชอรี่องุ่นแตงโมเชอรี่องุ่นแตงโมเชอรี่องุ่น
เชอรี่วะ
เชอรี่อะไรวะไม่รู้กูไปกูลอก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 กูไม่รู้กูลืมนั่นแหละมีคนล่วงขอก้อนหน่อยขอก้อนหน่อยไม่อยากล่วงไม่อยากล่วง
ฉันยืนอยู่เนี่ย
เชอรี่แตงโม องุ่น แอปเปิ้ลเชอรี่แตงโมองุ่นแอปเปิ้ลกล้วยเชอรี่ แตงโมองุ่นแอปเปิ้ลกล้วย เชอรี่แตงโมองุ่นแอปเปิ้ลกล้วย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  อันไหนวะอันไหนวะส้มไม่ได้จำไอ้เหี้ยส้มไม่ได้จำ
ก็เราอยู่ใกล้ๆกันนะ
มาแล้ว
ผ่านแล้วเนี่ย
ตกและ
อ้าวหนูหน้าตกเหรอ
อ้าวก็ไม่อยู่ไงเมื่อกี้
เอาตกไปด่านไหน
ตกด่านนี้แหละ
ตกด่านนี้แหละ
เอาไปตกตอนไหน
ก็พี่หนูนาไม่ได้เล่นไง
ไม่ได้เล่นไงยืนเฉยๆไง
อ๋อ
ไปเอาของ โอ้ยด่านนี้ไม่ได้เล่นนานมาก้วิ่งเลนซ้ายตามพ่อมาลูก
โอ พ่อซ้ายเลยลูกขวาเอง
ชิดซ้ายไว้ชิดซ้ายชิดขวาไว้
ชิดขอบไว้ชิดขอบไว้เป็นดี
ชิดขอบไว้
อย่าไปอยู่ตรงกลางแม่ง ยังรู้สึกด่านนี้ยังวิ่งง่ายกว่า Fall Mountain นะในความรู้สึกไปกูชิดซ้าย
ชิดซ้ายไปลูก
ไปแหละ พวกมึงแล้วแต่เวรแต่กรรมแล้วนะ กูไปแล้วว้ายล่วง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีลูกอุ้ยรอดอย่างเงี้ย
ผิดจังหวะไปหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ เต็มหน้าเลยว่ะ
ได้แล้วได้แล้วได้วิ่งแล้ว
ชิดซ้ายไว้ชิดซ้ายไว้ โอ้นี่ชิดซ้ายยังโดนเลยเหี้ย เออบอกว่ามึงแก้ใหม่เนี่ย โอ้ยอะไรเนี่ย3 ลูกอะเนี่ย ฟิวทันไหมฟิว
กำลังไปกำลังไปโอ้องุ่นองุ่นเม็ดเบ้อเร่อเลย
โอ้ยทันทันทันฉันรอดฉันรอดฉันรอด
ฉันทันฉันทัน
ตามมาเร็วตามมาเร็วตามมาเร็ว
มาแล้ว
เข้ามา
รีบเข้าก่อนละเออ
โอ้ย ชิดซ้ายยังโดนเลยเมื่อกี้ชิดซ้ายโดนไป3 ลูกไอ้เหี้ย
เหนื่อย เออ มันไอ้นี่หรือเปล่ามันแก้ใหม่หรือเปล่า
เหลือ19 คน18เหรอ เมื่อกี้มาเขารอบ19ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
กดออกก็ป่ะคนหนึ่ง
มีคนล่วงไปว่าเออน่าจะมีคนกดออก แต่ด่านสลามเมื่อกี้อ่ะงงเลยแม่ง ที่พ่อเล่นอ่ะเหลืออยู่นิดเดียว
อ๋อฟอบ
โอ้โหกูไม่อยากเล่นด่านนี้ที่สุดเลย
ฝั่งละ9
เออ
กู ตีไหนดีอยู่สีไหนดี จะอยู่สีไหนกันดี
ฟ้าปะฟ้า
กูจะเปลี่ยนนะรอบหน้ากูจะเปลี่ยนชุดแล้วไม่ใส่นินจาละ กูจะใส่ไอ้สับปะรด
กูเวลโก
สับปะรดเฮ้ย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  เคลียร์ออกมาเคลียร์ออกมา โอ้ย
เฮ้ยพ่อพ่อพ่อ
เคลียร์แบงค์นู้นแน่ละ1-0ดิ
2-0เออ
เฮ้ยอุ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 ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยลักบี้มันหม่งลูกเดียวเข้าเลยเหรอ โหดว่ะ
เออ
มันจับจังหวะได้ว่ะ1 2 3อุ้ย เคลียร์ไม่ได้อะ มันต้องจับจังหวะลูกฟรีตรงกลางอะเฮ้ยฟิวสวย
เออเออ
มาเดี๋ยวมาช่วยเดี๋ยวมาช่วย ให้พวกแม่งทำแต้มไป
เรานำอยู่เรานำอยู่
เฮ้ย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 
เฮ้ยพ่อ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 
เอ้ย3ว่ะ เอาว่ะ
เก่งมากเอาวะเอาวะ
รอบชิง 9 คนว่ะ 9คนนี้น่าจะวิ่งขึ้นเขาหรือเปล่า
นั่นน่ะดิไม่ก็เข็มนาฬิกา
เฮ้ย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 เคลียร์มาหน่อย เคลียร์กันหน่อยลูกเคลียร์กันหน่อยเพื่อน
ชิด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 
เคลียร์กันหน่อยเคลียร์กันหน่อย โอ้ยนกมัน4ไปดิ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้าเฮ้ยออกไปก่อนเด้งออกไปเด้งออกไปทั้งหมด
เฮ้ย เออ อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไหลลงอย่าไหลลงอย่าไหลลงโอ้มันลงมาแล้วไม่เป็นไรช่างมันช่างมัน
โอ้ ไม่เป็นไรลูกเดียวไม่เป็นไรลูกเดียวเรานำเรา
พวกมึงไปทำประตูเลยเดี๋ยวพวกกูกันกันแน่
นั่นแหละ
6ไปดิ โอ้ยบอลวาร์ปบอลวาร์ป เอ้ยบอลหายไอ้อะไรเนี่ย
ฉันชูไปแล้วฉันชูไปแล้วนู่นแล้ว
บอลวาร์ปเอ้ย เฮ้ยเขารอบละ ชนะละมันไม่ทันละ พร้อมกันด้วยนะพร้อมกันด้วยนะ
ขำว่ะ
เหลือ9 คน ไปเข็มทองทีดิ
อยากเล่นเข็มทอง
เข็มทองสักหน่อยสิ
โอกาสชนะมันยังมีเยอะกว่าอื่นอะในความรู้สึกนะ โอ้ วันนี้รังผึ้งรัวๆเลยปะเนี่ย คัด final เป็นวันเหรอเมื่อวานฟอร์วอเทนวันนี้รังผึ้ง ตั้งสติว่ะ รู้สึกว่าไอ้พวกลงไปข้างล่างได้เปรียบเหมือนกันนะไปกวาดด้านล่างหมดไอ้พวกข้างบน
ไปกวาดข้างล่างก่อน
เพราะว่าตอนแรกอ่ะฉันอยู่ข้างบนไงแก แล้วลงมาแล้วแบบว่า พวกมึงตามสบายเลยนะกูไม่รีบ
กูลงไปสีฟ้าก็ได้ที่
เอาล่วงมาสีม่วง ก็ค่อยวิ่ง
สีม่วงก็ได้นี่มา
เฮ้ยพ่ออย่ามาปัดกันเอง ล่วง โอ้ยล่วงเออเชี่ยล่วงมาเกือบสุดท้ายปะเนี่ยอ๋อยังตกใจ
กูทำอะไรกูเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยตั้งสติดิเฮ้ย สติมาหน่อยเว้ย1 2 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 1 2.
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
อุ้ย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
1 2 1เอ้ย1 2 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 ก่อนปิดคลิป กูว่าคนดูมาดูที่หลังรำคาญอ่ะ1-2เฮียอะไรมึง
ใช้คีย์บอร์ดเล่นเหรอหรือใช้จอยเล่น
จอย1-2 1-2 1-2มงที่9
โคตรเก่ง เก่งมาก
มง9โว้ยมง9โว้ย
มา
ปิดคลิปก่อนบ๊ายบายปิดคลิปบ๊ายบายไม่เล่นต่อแล้ว บายจ้า